ดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม Glock Kingdom กันนะ ในคลิปนี้แล้วก็มาลองนับกันดีกว่านะครับว่าเดือนเดือนหนึ่งอะเราสามารถเก็บเพชรกันได้เท่าไหร่ เชื่อว่าหลายๆคนไม่เคยนับนะครับ ดังนั้นคลิปนี้เราก็ไปดูกันเลยดีกว่าว่ามันจะได้เยอะขนาดไหน ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าจะนับเฉพาะโหมดที่มันสำคัญสำคัญเท่านั้นไอ้พวกที่เติมแพ็คเอาหรือว่าเติมเงินซื้อเอาไม่นับนะครับ ไปดูกัน อันแรกก็จะเป็น Kingdom Arena เลยนะครับ อันนี้ผมขอยืนพื้นไว้สัก Master 5ละกัน เชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะขึ้น Master กันได้นะครับ ก็ถ้าเราจบ rank นี้จะได้ทั้งหมด 15,000 เพชรนะครับทุกคน ก็เยอะแล้วนะ จบ Master ได้ 15,000 เพชรนะครับ อ้าว จดไว้ ต่อมาอีกโหมดที่เราจะได้เพชรเยอะเลยก็จะเป็นอันนี้ ศึกประจันบานนั่นเองนะครับ ก็ยืนพื้นที่ Master 5 เช่นเดียวกัน นี่ถ้าเราจบ rank นี้ได้จะได้ 10,000 เพชรนะครับ รวมกัน 2 โหมดก็เป็นเท่าไหร่อ่ะ 15,000 เพชร บวกอีก 10,000 เพชรก็เป็น 25,000 เพชรแล้วนะครับ โอ้โห จบ Master 2 โหมดเนี่ย ได้เยอะนะเว้ย 20,000 กว่า ต่อมาที่เราได้เพชรเยอะเลยก็จะเป็นนี่นะครับ รวมพลกิล อันนี้จะขอแบบยืนพื้นที่ 1% ละกัน เชื่อว่าคนส่วนใหญ่จะอยู่ที่ 1% นะครับ หรือถ้าน้อยกว่านี้ก็อาจจะได้ลดหลั่นลงไป แต่ผมเชื่อว่าไม่หนีกันมากนะครับ ดังนั้นนับเป็น 5,000 เพชรไปเลยละกัน ก็ถ้าจบ 1% นะครับ เอา 5,000 ไปคูณ 4 นะ เพราะว่าโหมดตีมังกรอ่ะมันนับเป็น week นะครับ 1 เดือนจะมี 4 week ก็เอา 5,000 ไปคูณ 4 ได้เบ็ดเสร็จก็คือ 20,000 เพชรต่อเดือนนะครับ แล้วก็เอาไปรวมกับก่อนหน้านี้เท่าไหร่ 25,000 รวมกับ 20,000 เพชร โอ้โห 45,000 เพชรนะครับทุกคน <laughs> เยอะนะเว้ย อันนี้เยอะนะ จริงๆ ก็เบ็ดเสร็จนะครับ ถ้าเราอยู่กิล 1% แล้วจบ rank Master ทั้ง 2 โหมดเนี่ย เบ็ดเสร็จขั้นต่ำเลยคือ 40,000 กว่า นี่และนี่มันยังไม่นับไอ้ที่แบบลำดับกิลนะครับ เนี่ย ถ้าคุณจบอันดับกิลแบบนู่นนี่นั่น แล้วก็จะได้ตามนี้นะครับ เนี่ยเห็นไหม มันจะมีบอก แล้วในพวก ranking นะครับ มันจะมียิบย่อยเลยก็คือทุกครั้งที่เราเลื่อน rank อ่ะ มันจะให้พวกอันนี้อะไรวะ แต่ละลำดับอ่ะ มันจะให้ครั้งละ100เพชร200เพชร พอขึ้น Master 1เนี่ยรู้สึกว่าจะได้ 1,000 เพชรนะครับ ไอ้ตรงนี้ก็โอ้โหมันนับยากมาก ก็เลยไม่เอามานับจริงๆอ่ะ มันน่าจะมากกว่าเดือนละ 45,000 เพชรนะครับ แล้วก็มีพวกลงหอคอย อันนี้จะมีแบบเปิดกล่องเอานะครับ ต้องไปดูเอานะว่าอะไรยังไง เนี่ยผมเปิดไปแล้ว ก็ถ้าเบ็ดเสร็จนะ รวมอันนี้ด้วยผมว่าเยอะมาก แล้วมีจากตรงนี้อีกเนี่ย ไอ้ที่มันแบบส่งของขวัญให้กันนะครับเวลาเพื่อนกดรางวัลรายวันน่ะมันก็จะได้อีกนะอู้แล้วนี่ <laughs> มีกิจกรรมแจกอีก เนี่ยรับเลยละกัน รับมาแบบนี้มันก็นับลำบากเนอะ ก็ได้ครั้งละประมาณ 1,000 เพชร 2,000 เพชรอะไรพวกนี้ แล้วก็มีจาก การลงด่านเนี่ยพวกที่เป็นแบบ ที่เล่นมาจนนานๆแล้วอะด่านมันตันหมดแล้วก็จะไม่ค่อยได้นะครับแต่ถ้าเป็นมือใหม่นะ ลงด่านก็จะได้เยอะกว่านี้ครับทุกครั้งที่ผ่านด่านแรกก็จะได้ครั้งละประมาณ200เพชรมั้งถ้าจำไม่ผิด สุดยอด แล้วก็มี อันนี้เลย ไอ้พวกทะเลเนี่ยครับถ้าเราเปิดแผนที่ไปไกลๆนะเดือนไหนโชคดีเปิดไปเจอพวกกล่องสมบัตินะครับได้เพชร 5,000 6,000 เพชรนี้ก็โชคดีไปอันนั้นก็ไปนับกันเอาเองนะครับ แล้วก็มีแบบ นี้อีกรางวัลรายวันพวกเนี้ย มันคือยิบย่อยไงตามที่ผมบอกอะว่ามันนับยากนะเนี่ย ถ้าเราแบบส่งครบหมดนะครับมันจะได้แบบกล่องที่20อะน่าจะ 30-40 เพชรมั้งแต่ว่าบางวันมันคูณ5ไง อันนี้คือยืนพื้นง่ายๆนะครับดังนั้นมาสรุปกันเลย ก็ ถ้าจบ master ทั้ง2โหมดนะครับทุกคน เราก็จะได้ 25,000 บวกกับกิล 1% ก็อีก 40,000 แล้วรวมยิบย่อยทั้งหมดที่ผมพูดมาเนี่ยยังไงก็เกิน 50,000 ยังไงก็เกิน 50,000 เพชรนะครับ กล้าพูดเลยยังไงก็เกินนะแต่ทำไมไม่ถึงเกลืออย่างนี้วะ <laughs> เอ้ยแล้วมันยังมีจากไอ้ตรงนี้อีกก็คือ1เดือนเนี่ยมันจะอัปเดตอยู่ประมาณ2ครั้งใช่ไหมครับก็ทุกครั้งที่มันอัปเดตจะมีปัญหาตลอดเลยเวลาเปิดเซิร์ฟมาเขาก็จะมีของชดเชยใช่ไหมตรงนี้ก็ได้เยอะเหมือนกันนะถ้านับได้ดีนะครับบางครั้งได้ 5,000 บางครั้งได้ 2,000 ก็แล้วแต่ดวงนะครับดังนั้น1เดือนเนี่ยเราสามารถเก็บขั้นต่ำได้ที่ 50,000 เพชรแน่นอนผมกล้าพูดเลยว่า 50,000 เพราะมันยังมีตรงนี้อีกเราลืม login นี่ไงวะ เนี่ย เห็นไหมครับ login ก็มีบางทีก็มีกิจกรรมนู่นนี่นั่นมานะครับเนี่ยโอ้ได้เยอะแยะไปหมด แต่ว่ามันเกลือแค่นั้นเอง <laughs> คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับทุกคนเดือนหนึ่งเราเก็บได้เยอะมาก ไป สุ่มส่งท้ายกันสักหน่อยละกัน ไป ทีละครั้งดีกว่าเผื่อได้นะ อู้เขาแจกมาล่าสุดนะโชคดีจังเลย มาหน่อยมาหน่อย ขอแค่ขยันแค่นั้นแหละแล้วก็หากิลดีๆอยู่นะครับอาจจะไม่ต้อง 1% ก็ได้เอาสัก 2% เนี่ยมันก็ไม่หนีกันมากครับห่างกันแค่เพชรประมาณ 1,000 แค่นั้นเองครับ ว้าว หรือใครมีวิธีที่หาเพชรได้เยอะกว่านี้ก็ลองแนะนำกันมาได้นะจะได้เป็นแนวทางนะครับอันนี้คือแบบพื้นฐานเลย มาอ้าวยังไม่ได้ว่ะโคตรเศร้า เฮ้ยอีกแค่ประมาณ50ครั้งนี้ได้การันตีแล้วนะ <laughs> ไวว่ะ ตัวนี้รู้สึกว่าจะได้ไม่ยากนะครับทุกคนถ้าขยันนะ นี่ขาดอีก ประมาณ44ครั้งนะครับ ลองดูกิจกรรมนี้ว่าเมื่อไหร่เราจะได้ครบ เนี่ย ยังเยอะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครอยากได้เพชรเยอะก็ขยันขยันเล่นกันนะไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย